มาตั้งค่าแบตเตอรี่ 01 เป็น SUB 05 เป็น User ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม เพราะเราใช้ ลิเธียมนะครับ แล้วก็ ไปที่หมายเลข 25 ผมตั้ง โวลต์ชาร์จไว้ที่ 55.6 แล้วก็ โวลต์เต็มอยู่ 55.6 เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาหมายเลข 29 ตั้ง ต่ำตัดไปที่ 48 เพื่อที่ แบตเตอรี่ เวลาใช้งานจนถึงจุดนี้ แบตมันก็จะ อินเวอร์เตอร์ก็จะหยุดการใช้งานของ แบตเตอรี่ standby ไว้รอตอนเช้าเข้ามาชาร์จใหม่